สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมนี่คือ
สดสดบทไม่มี
สดสดบทไม่ม
กับนิวหนวดและชิงชิงรวมถึงฟีฟ่าด้วยนะฮะ
ี
กับละครมาเฟียลำซิ่ง ม่วนเวอร์จอยเวอร์นะฮะวันนี้กลับมาเนี่ยบอกเลยนะว่าละครเรื่องนี้รวมพลแบบคนขี้เมา
ใช่เหรอ ไม่ใช่หนูอะ
เธอคนแรกเลย ชิงชิงขี้เมาสุดในช่อง Ch7HD ฉันพูดแค่นี้
เวอร์มากเวอร์เวอร์เวอร์ใครมาเมาใครเมาใคร
ถ้าอยากรู้เรื่องใคร เธอฟีฟ่าถ้าเธออยากรู้เรื่องใครในช่องเจ็ดนะถามจริงๆจริงๆรู้หมดโอ้โหพร้อมเลยแต่เรื่องของตัวเองเงียบนะโทรมาหาฉันตลอดเวลา เอาแต่เรื่องอื่นเล่าล้อเล่นหยอกๆอ่ะอยากให้เมาส์หน่อยดีกว่านะฮะจะบอกว่าละครเรื่องนี้นะมีทีมนักแสดงที่แน่นมากและแต่ละคนตลกทั้งนั้นเลยถ้าคิดมาหนึ่งชื่อก่อนอยากจะเมาส์ใครเป็นพิเศษ
ต้นน้ำสลัน
โอ้โหคนนี้เหรอเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อุ้ยเขาเปลี่ยนชื่อ อ้นอัครวัฒน์วัฒน์
เอออ้นอัครวัตร
เอออ้นอัครวัฒน์เออ
เอออ้นเนี่ยฟังนะฟังนะน้องจำได้นะต้องชื่นชมน้องนะอ่ะยังไงคุณอ้น
เออ เปลี่ยนชื่ออยู่นะ
<laughs> นี่คือเรื่องจะเมาเธอเปลี่ยนชื่อปุ๊บเขาปังตลอดเลยนะอ่ะว่าไป
ฮะ เขาปังมาตลอดเขาไม่เคยไม่ปังนะเออ
เออ เออหนุ่มน้อยร้อยชื่อ เออเป็นยังไงกับพี่อ้นร่วมงานกันกี่เรื่องละ
โอ้โหทุกเรื่อง งงมากคือคือ
ใครตามใครวะเนี่ย
คือหนูไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคือคิวละครมันแบบมันว่างตรงกันแล้วช่องกับจับมาลงกันแล้วเป็นพี่น้องกันแบบหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมีแค่เรื่องนี้นะที่ที่แบบเออไม่ได้เป็นพี่น้องกัน
เออเออ อืม อ๋อเหรอแล้วเรื่องนี้เป็นอะไรกันนะเตง
เออ เรื่องนี้ไม่ค่อยถูกกันเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อ๋อไหม อื
เราไม่ค่อยยุ่งกับคนไม่ดี
ม อืมแต่ยุ่งกับพระเอกนะเออ
เอาพระเอกเป็นคนดี
อ๋อเป็นคนดี
ไม่เราเราเป็นคนละคนไม่ใช่มาวินเราเป็นแคน
อ๋อโอเคเราเป็นแคน
ใช่เป็นแคน
จำอะไรได้
เพราะแคนเป็นคนดีแต่จริงๆพี่ว่าเป็นคนอารมณ์ดีนะใช่ป่ะในกองอ่ะ
ก็เนี่ยแหละไอไอความอารมณ์ดีของเขาเนี่ยทำทุกคนแบบถ่ายไม่ได้
อืม
ขำอยู่นั่นนะ
เออ
ขำแบบอืมเล่นอะไรไปเรื่อยเล่นแบบเล่นไม่ปรึกษาใครด้วย
เออ
แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆลงไม่ได้
<laughs> ไอ้พัดลงนี่แหละสำคัญสุด
พอมันเล่นไปเรื่อยๆแล้วลงไม่ได้เนี่ยอ่ะยากแหละอ่ะยังไงพี่ออน
เออ แล้วอ่ะเออเอออุ้ยอี้อะไรอย่างเงี้ยนะเธอก็หลุดขำเขาเหมือนกันนี่
เออ
ก็หลุดขำครับอะไรแบบขำผมก็ขำอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่บางทีถ้าช็อตสมาธิดีๆก็โอเคแต่ว่าแบบบางอันมันมันมันกั้นไม่อยู่จริงๆครับพี่แบบ
อืม
พี่คิงอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เตรียมกันเขาแบบมาแบบ
หน้านิ่งๆอ่ะ
ป๊บป๊บป๊บอย่างเงี้ยใส่ผมอ่าใช่ครับ
เออเอาเลยเขาเอาเลย นะคือเวลาตลกเขาเล่นนะเวลาซ้อมเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เล่นจริงเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อือหือ อือหือ
ใช่ครับมุกสด
นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งรับดีๆนะฮะคุณอ้นเขามีความไม่ดีอะไรมากกว่านี้ไหมฮะอยากจะรู้ อุ๊ย อ้นดูอยู่อ้นจดแล้วนะ ชิงหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
ฟีฟ่าฟังไว้นะเวลาเธอไม่อยู่กับชิงชิงชิงก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่
เฮ้ย
เขาก็เป็นคนดี
เออเขาเป็นคนด
เขาเป็นคนีดีแล้ว
เออเอาแล้วแต่ก่อนเขาเหรอ
เขาก็เป็น เขาเป็นคนดีแต่ว่า
เออ
ตอนนี้เขาดีเป็นพิเศษ
เขาข้างหลักเนาะ
เพราะว่าเขาแบบเขามีคนคุม
เอ้ย ในฐานะน้องสาวเป็นไงบ้างเห็นพี่ชายเป็นคนคุม
เมื่อไหร่จะแต่ง
หมายถึงเกตออนเหรอ
<laughs> หมายถึงจริงๆอ่ะ
ฟีฟ่า เออ
เออ
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่จริงๆนะตั้งแต่อ้นคบกับเกรซอ่ะคือเหมือนเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะเขาดูเป็นคนดีขึ้นเนาะ
เขาดูแบบเฮ้ยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นคือเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจริงๆเขาเป็นจริงๆพี่อ้นก็คือเป็นพี่ที่แบบสนิทแล้วก็แบบเป็นพี่ที่แบบเออ
เออ เออเขาน่ารักเขาน่ารัก
น่ารัก
อืม
อืม
นะแล้วใครไม่น่ารักอะครับ
พี่นิว
<laughs> ไม่น่าถามเลยอ่ะข้ามไปฟีฟ่าเลยให้เลือกมาหนึ่งคนเมาส์ใคร
ครับผม พี่ป่าเลยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นการ
โอ้ โหเล่นแรงนะ
หักหักล้างเลยนะคิดว่าผม
นี่
เอาเล่นแรงนะ
แบบพูดแผ่วพูดอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเสียงมั่นใจ
อ่าใช่เอาพี่ป่าเลยครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะก่อนจะถ่ายเขาบอกว่าเขาจะเมาส์บีดแต่อันนี้เขาพี่ป่าครับอ่า เอาดิ
อ่าได้ได้
ยังไงคุณป่าเขายังไง
อ๋อจริงๆจะเป็นแบบรู้กันเฉพาะในกองเลยว่าหรือว่าหรือว่าคนอื่นๆก็อาจจะรู้นะผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่พี่ป่าเขาจะไม่ชอบให้พูดคำว่าอ๋อ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
มาถึงในฉาก
ในอะไรก็ช่างครับ
เอาเหรอนอกฉากด้วยเหรอ
อะไรก็อ๋ออ๋อ
ห้ามอ๋อเพราะ
ห้ามอ๋อ เขาบอกว่ามึงรู้อยู่แล้วอ่ะฟ้าอย่าอ๋อดิอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เขา อะ
ซึ่งคือคำนี้เลยปะที่เขาพูดอ่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
คือ พี่พี่ปาก็อธิบายให้ฟังผมว่าผมผมติดคำว่าอ๋อ
อืมอืม
เออมาเจอถูกคนด้วย
เออแต่ฉันก็ติดนะมันก็อ๋อครับเงี้ย
เออผมแบบอ๋อครับอ๋อ
ไม่แต่บางทีมันมันเหมือนการแบบมันเหมือนการกวนไงเหมือนแบบเหมือนเหมือนที่ <laughs> เหมือนที่ปาแบบว่ากำลังอธิบายอธิบายฉากว่าแบบฉากนี้เป็นอะไรอะไรฟ้าแบบอ๋อ
อ๋อ ครับขอโทษครับ อืม
อ๋อเหรอ
ต้องครับ
ครับก็
ซึ่งซึ่งคนอื่นเขาก็จะแบบค่ะหรือแบบใดๆรับทราบอะไรเงี้ยฟ้าอ๋อ
อืม
ผมผมติดคำว่าอ๋ออะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออีกแล้วเหรอ ใช่ครับก็จะมีประมาณนั้นครับพี่ปา
แล้วเธอปรับตัวเองยังไงใช้คำว่าอะไรแทน
เวลาจะคุยกับเขาเวลาฟังผมก็จะต้อง <laughs> ระวังคำพูด <laughs> คำว่าอ๋อเนี่ยแหละใช่ครับผมก็จะแบบ
ใช้คำว่า
ครับ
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 ก็ไม่นะก็ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่นะ
ครับ
เอา
ใช่แต่บางทีก็เผลอๆก็อ๋ออ๋ออ๋อไปพี่ปาก็บอกว่า
เออ แล้วก็โดนด่า
<laughs> แต่เขาก็พูดขำๆกวนเล่นอะไรเงี้ยครับกวนแบบหยอกเราเล่นๆอะไรเงี้ยใช่ครับเขาแบบมันเหมือนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็กลายเป็นมุกตลกในกองกันไปว่าแบบห้ามพูดคำว่าอ๋อ
อืม
คำต้องห้ามของกองถ่ายนี้คือคำว่า
อ๋อ
ห้ามพูดนะ
ไม่แต่เป็นจริงๆเป็นแค่ฟีฟ่าคนเดียวนะเพราะว่าพี่ปาเขาจะแบบเขาจะแกล้งฟีฟ่าได้ไง
ใช่ครับ
กับคนอื่นพี่ปาคือแบบพี่ปาน่ารักมากพี่ปาไม่แบบไม่ว่าไม่อะไรไม่ดุเลย
ครับ
เขาตั้งฉายาให้ชิงด้วยนะครับ
ว่า
จิ๋วจิ๋ว
อืม
จิ๋วอุ้ยน่ารักจังตัว
จิ๋ว
แต่นี่
เล็กๆเพราะอะไรเพราะอะไร
จิ๋ว
ดูตัว
ตัวเล็ก
อ๋อเพราะตัวเล็กน่ารักบีนี้
น่าจะตัวเล็ก
อืมไม่โตละ
เออ ไม่โตเออเออแฟนๆด่าว่าจะโตกว่านี้ไหมจริงๆ
เออไม่โตละ
อ๋อเหรอแล้วเรื่องหัวใจจะโตกว่านี้ไหม เออไม่ตอบไม่ตอบเรื่องนี้ไม่ตอบแบงค์ไปเลยดีกว่า
แกล้งเออแอะแอะ
เออมีคนอื่นที่อยากจะเมาส์ถึงไหมอีกสักคนหนึ่งเร็วร่วมกันเมาส์เลย
เหมาพี่โอโจเออ
พี่โอโจ้เอาพี่โอโจ้ดีกว่าครับใครรู้จัก
เออ
พี่โอโจ้
พี่โอโจ้ครับ
ใช่
เป็นแบบได้ฉายาว่าประสานงานมาเฟียปะ
สุดๆคือเป็นประสานงาน
โปรดิวเซอร์มาเฟีย ทุกอย่างต้องมีลงท้ายมาเฟีย เอาก็ไปคิดเอา
อ่ะอย่าเพิ่งนะ คนต่อก็ต้องไปหาอีพี่โอโจ้คนไหนขึ้นมาครับปึ้งนี่เสื้อคือคนนี้เลยหันกล้องไปเจอเลยทำไมทำไมเธอจะมาว่า
คือพี่โอโจ้จะ ทำงานแบบ ให้ทุกคนแบบอยู่ในกรอบในเขต
อยู่ในร่องอยู่ในรอย
อ๋ออยู่ใน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
คือหลุดไม่ได้คือหลุดปุ๊บพี่โอโจ้จะแบบสมมติว่าเขานั่งคุยเล่นด้วยกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าแบบจะหลุดปุ๊บเขาจะดีดตัวเองเลยเอ้ยไปทำงาน
โอวาท อืม
เออ
ทุกคนลุกลุกค่ะ
คอยบิวคอยบิว
เบลเบลเบล
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แต่เขาเสิร์ฟขนมไม่
ก็เดี๋ยวงานไม่เดินหรอก
ใช่ครับ
ขาดเลยนะ
เอาจริงเหรอ
เออเขาเสิร์ฟขนมไม่ขาดนะเดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่เดี๋ยวก็ทำลูกชงลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
คือ
ได้ฉายามาเฟีย
ทำให้ด้วย
เออ ทำลูกชิ้นทำอะไร
ใช่ครับ
โอโจ้ครับผม นะฮะในละครเรื่องนี้มาเฟียลำซิ่งนะฮะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมสำหรับคนที่ติดตามละครเรื่องนี้อยู่นะฮะเริ่มจากชิงๆก่อนเลย
ค่ะก็ขอขอบคุณเอ่อแฟนๆที่ติดตามมาเฟียลำซิ่งของเรานะคะแล้วก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆจนถึงตอนสุดท้ายเลยเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำเรื่องนี้กันมากค่ะ
อืมนะฮะเต็มที่จริงๆครับพี่ฟีฟ่าครับเป็นไงครับ
ครับผมก็อยากให้ติดตามละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งนะครับก็ยังมีอีกหลาย part มีอีกหลายเรื่องราวให้ติดตามเลยนะครับ
เราติดตามกันได้ทางช่อง เจ็ด HD ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนตอนนี้นิวหนวดจริงๆและฟีฟ่าลาไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ